ก่อน sample ก่อนนะคะตรงกลางเลยค่ะหันหลังเข้าหากันปฏิบัติ อันนี้คือตัวอย่างนะคะตัวอย่างในการ sample บอกก่อนว่าอันนี้ไม่นับคะแนนนะคะ ท่าแรกมีชื่อท่าว่า Y2K Y2K ลองคิดท่าดูซิว่า คุณเจมีไนน์กับคุณโฟร์ทเนี่ยจะทำท่าไหนใจตรงกันหรือเปล่าพร้อมไหมคะอย่าเพิ่งหันมานะเดี๋ยวพี่อ๋อให้ทำท่าก่อนแล้วพี่อ๋อจะให้สัญญาณนับ1 2 3แล้วค่อยหันหน้ามาเจอกันโอเคไหมคะ อ่ะท่า Y2K ถ้าพร้อมแล้วทำท่าเลยอย่าเพิ่งหันมานะ1 2 3ท่าไหนเอ่ย อย่าเพิ่งหันหน้าอย่าเพิ่งหันหน้าทำท่าก่อนคุณโฟร์ททำยัง ห้ามบอกนะคะ นับ1 2 3หันหน้ามานะคะ1 2 3 Y2K
มันจะมีท่าอื่นไปได้ยังไง
โอ้อันนี้ง่ายอ่ะ
ง่าย
แต่
เขาชอบทำอยู่แล้ววันนี้
อ๋อ แต่ไม่นับคะแนนนะ
แต่เมื่อกี้นี่จริงผิดนะ
ยังไงคะ
ก็ยังไง อยู่ด้วย
ยังไง
ต้องอย่างนี้ไหมคะ
รับมือด้วย
โอเคโอเคเข้าสู่กติกาจริงค่ะเกมจริงท่าแรกท่านี้เราจะนับคะแนนแล้วนะคะท่าไหนใจตรงกันไหม
ครับ ได้เลยครับ
อ่ะ โอ้โห ท่าแรกของเราวันนี้คือ
ก็ท่าเมื่อกี้ไง
น้องโฟร์ทชอบทำท่านี้ อ่ะ step นะ เดี๋ยวพี่อ๋อนับ1 2 3แล้วค่อยหันมา พร้อมไหมคะท่าไหนใจตรงกันไหม น้องโฟร์ทชอบทำท่านี้ถ้าพร้อมแล้วนับ1 2 3หันมาเลยค่ะจ้า
โอ้ my god เราไม่ สุดยอด
ได้ไปเลย1คะแนนไม่ได้สิเราไม่ยอมเราต้องเอาชนะเขา ท่าที่สองค่ะท่าที่สอง
อ่า
แมวน้อยสุดน่ารัก
ไม่ยากละ
หันหลังหันหลัง
อันนี้ไม่ยาก
หันหลังนะ ห้ามติ๊กต่างกันนะ ด้านโน้นห้ามบอกนะด้านนี้ห้ามบอกนะ แมวน้อยสุดน่ารักทำท่าไว้ก่อนทำท่าไว้ก่อนค่ะ นับ1 2 3แล้วค่อยหันมานะคะ แมวน้อยสุดน่ารักนับ1 2 3จ้าเอ อะไรอ่ะ
มาโปรมากเลย
อะไรอ่ะ
สุดยอด
ทำไมเก่งอย่างนี้
ไม่ได้เตรียมนะ
ไม่ได้เตรียมด้วยเหรอ
ไม่ได้เตรียม
แอบบอกเปล่า แน่ใจด้านโน้นมีใครแอบบอกไหมคะ
แอบบอกหรือเปล่า ไม่มี
ไม่น้องๆบอกไม่ได้แอบบอกเลยโอเคภารกิจนะคะได้ไป1คะแนนภาพท่าต่อไปค่ะ
บอกเลย
เจมีไนน์ทำท่านี้ประจำ
คุณรู้แน่นอน
มีหลายท่า
รู้หรือเปล่า
ยากแล้ว
หันหลังค่ะ
เพื่อนผมแปลกซะด้วย
เจมีไนน์ทำท่านี้ประจำท่าไหนนะ ลองทำท่าไว้ก่อนค่ะ ทำท่าไว้เลย
อันนี้เดาเลยนะ
ห้ามบอกนะ
ผมเอาอ่ะมันใช่เลย
พร้อมไหมคะ พร้อมแล้วหันหน้ามานะหนึ่งสองสาม
โอ้โห
โอ้ยมันสุดยอดเลยจริง
เก่งว่ะ
เก่งเนาะขอไปอยู่ทีมด้วยได้ไหมคะ
โอ้โห
หมดหรือยังหมดหรือยัง อ่ะท่าต่อไปท่าต่อไป
มันง่ายไปหน่อยหรือเปล่า
สิงโตผู้น่าเกรงขามอันนี้น่าจะยากหน่อยไหม
โตพูดได้เก่งครับ อันหนึ่งสองสามจะทำพร้อมกันดีกว่ามันจะได้ไม่หาว่าโกง
อ่าได้
อ่ะแล้วหันหลังหันหลังหนึ่งสองสามแล้วหันมาทำท่าเลยใช่ไหมแล้วค้างไว้นะคะพร้อมนะคะสิงโตผู้น่าเกรงขามหนึ่งสองสามหันมาค่ะ
สุดยอดอ่ะ
สุดยอดอ่ะ
เก่ง
อ่า
กรรมการว่าไงบ้างคะ ได้ใช่ป่ะ
อืม
อันนี้กี่ภาพแล้วเอ่ย
สี่แล้วมั้ง
สุดท้ายอีกหนึ่งนะคะอีกหนึ่งค่ะหุยน่าจะชนะแน่เลยอ่ะวันนี้
อ่า
โอ้โห
อันนี้เป็นได้หลายแบบ
ภาพสุดท้าย
แต่เขาบอกว่าดวงน้อยๆดวงน้อยๆโอเคได้
หัวใจดวงน้อยๆดวงนี้ นับหนึ่งสองสามแล้วหันหน้ามาเจอกันเลยได้ไหม
ได้
ได้ครับ
โอเคนะคิดว่าจะต้องทำท่าไหนดีนะคะช่วยกันนับภาพสุดท้ายหน่อยเร็วหัวใจดวงน้อยๆนะ หนึ่ง สอง สามหันหน้ามาค่ะ
มันง่ายไปละ
โอ้โห มันง่ายไปอ่ะทีมงานค่ะเดี๋ยวครั้งหน้าถ้าน้องมาขอยากกว่านี้นะคะ
ง่ายเกิน
อ่ะ อันนี้คือของรางวัลที่จะมอบให้
คือมอบให้แฟนๆ
มอบให้แฟนๆด้วยแล้วก็มอบให้น้องเจมีไนน์น้องโฟร์ทด้วย
อ่ะ ครับ
ปกติชอบเต้นไหมคะ
ก็ได้อยู่ครับ
ได้เหรอได้เหรอ
ไม่ถนัดเต้นเท่าไหร่ครับ
เอ้ย
แต่เดี๋ยวนี้ผมเห็นคุณไปเต้นกันหลายคนเหมือนกันนะ
อ่าใช่แล้วมา
บนนะเงี้ย
ขอดู step วันนี้หน่อยได้ไหมคะ พร้อมไหมพร้อมไหมแฟนคลับพร้อมไหมคะ
ได้
พร้อมไหมคะคุณเจมีไนน์คุณโฟร์ท
ครับ
มองนานๆนะคนหล่อต้องมองนานๆ music มา
อ่าโอเค
แค่นี้เหรอ แค่นี้เองเหรอ
แค่นี้แค่นี้
แค่นี้เองเหรอ
อย่า อย่าเยอะไปกว่านี้เลย
อ๋อ
โอ้ที่อยู่ในไอจีผม